วันนี้จะพามาเล่วิธีการทำขนมผูกรักครับ ขนมผูกรักบ้านเรา
แป้งนี่เนาะ
ก็ ใช้ต้องใช้กรรมวิธีการทำ หลายขั้นตอนกัน แต่ว่าผมเป็นขนมที่ผมกินแล้วผมว่าร้อย
มาเดี๋ยวผมตอบ
มาเล่กรรมวิธีการทำเนี่ยเขาเอาแป้งมาห่อแล้วเขาเอามาโพก จะมีไส้ปลากับไส้กุ้งกับไส้ปลากับไส้กุ้ง ขนมผูกรักนะ นี่ขีดนึงเป็นรอยนะขนมผูกรัก ไม่รู้ที่อื่นใครลองกินมั่งเลยไหมวันนี้มาเล่เขาทำถึงทีเลย
มีไส้
ร้อย นี่ใส่นายจะใส่ปลา มีสายปลาใส่กุ้งนี่ครับของเอามาถอดต้องถอดก่อน
ที่การโต
ถอดให้มัน ประมาณเรื่องเรื่องอ่ะ ให้มันกรอบ พอกรอบแล้วมันจะกินร้อยอ่านี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ถอดเสร็จแล้วพอถอดปั๊บ ถอดแล้วตักตักก็ต้องมาใส่เด็ดน้ำมันก่อนเหล่า ขั้นตอนก็มาวิธีการทำ วางอีเซ็ตก็เหนื่อยเหมือนกัน วางอีไดนมผูกรัก อ่าเห็นไหมยกแล้ว นี่มีแป้งตัดแป้ง นี่ครับพอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ไงว่า
หน้าตาน่ากิน
ทีก็เร่งเลย
นี่ยังไม่บรรจุใส่กองทีเนาะ
มีไส้กุ้ง
แต่เราก็มาชิมกันก่อนครับนี่ ได้ทำขั้นตอนนี้เลยขั้นตอนที่ชอบคือขั้นตอนการชิมบอกได้เลยว่าร้อยกับนมผูกรัก
ร้อน